แล้วก็ส่งส่งส่งไอ้รายงานไปว่า
ไม่ใช่ จะเล่าให้ฟังเขาไม่ได้อยากคุยเข้าใจป่ะเงินเขาให้ให้ไปงั้นแหละเต็มที่นี่เรื่องว่าเดี๋ยวอีดาเขาเครียดแล้วเขาจะคุยกับมันทำไม
อืม ใช่ ก็ใช่ดามหลายเรื่อง
แล้วเขามาฟ้องกูพี่อยากเขาบอกอีดานี่ก็น่าดูอ่ะว่าเขาอีกแล้วเขาจะคุยอะไรกับมึง
ไม่มันก็ไม่รู้ใจ
กูเฉย
ไม่อยากจะไม่รู้ใจ
ไม่อยากจะไปคุยกับเขาว่าเป็นน้องจะปลอบใจไม่ต้องไปยุ่งเขาหรอก
คุยกับตุ๊กดีกว่ามั้งบอกเขาบอกคุยกับลูกดีกว่า
ไม่กูบอกเขาบอกอยากคุยมันจะได้ไม่ต้องคิดมากหรืออย่างเขาอยากมาพูดกับตัวเอง
ไม่เขาเครียดเรื่องยาด้ามออยู่แล้วเขา
ไม่เขาไม่อยากพูดเขาอยากคุยกับคนอื่นที่รู้เรื่องอย่างกูไม่ได้ไปลามปามเขาเข้าใจป่ะ
ใช่ ใช่เราพูดกับเด็กดีมันก็เรื่องยาย
กู ไม่กูก็เล่าแต่เรื่องแมวว่าแมวหาไม่เจอเลยกูก็จบไม่ได้ว่ามีคำตอบอะไรแกงอะไรแค่นี้ นี่เขา เขาบอก ยังไม่นอนอีกเหรอจะไปคุยเรื่องอีดาเขาจะมาฟ้องกูแล้วเขาจะโทรมาทำไม
ไม่ตอนแรกตอนแรกเราคิดว่าโทรผิดไม่ผิดใช่ไหมเจาะจงเลยใช่ไหม
ไม่ผิดเขาบอกว่าเขาอยากคุยเขาบอกเขาเดี๋ยวอีดาบ้าเขาไม่ได้อยากคุยกับมันนะ ที่ให้มันเนี่ยคือหน้าที่เขาเป็นน้องอ่ะมีเขาก็ให้มันนี่ลามปาม แล้วโมโหกูอีกหาว่าจะคุยจะเป็นไรแล้วเขาคุยด้วยเขามาฟ้องมันเลย
บอกให้ก็ควรที่จะรู้ใจมั่ง
อีดาก็มาฟ้องว่า ไปบอกเขาด้วยว่าเขาไม่ได้คุยเขาบอกเขาไม่ได้คุยมันจะมาคุยอะไรกับเราเขาไม่ได้คุย
ก็ใช่ดิ ไม่แล้วเขาเขาต้องเวลาเขาทำงานเขาคุยโทรศัพท์ตลอดก็ต้องสมาธิทำงานดิ
ไม่นี่กลางคืน
กลางคืนก็ให้เขาพักผ่อนมั่งเพราะกลางวันงานเขาก็เยอะอยู่แล้ว
ไม่ใช่มันกลางคืน แล้วโมโหกูนะเนี่ย
เขาคุยทีเขาคุยเรื่องงานกับหมอกับอะไรหูเรื่องเขา
ไม่ใช่เขาไม่ได้อยากคุยกับเรา
ก็ใช่ดิ
เขาให้แล้วเขาก็จบเพราะเราไม่ได้โตมาเขาเข้าใจป่ะ
กูยังไม่กล้ากูยังไม่กล้าให้รับเป็นเที่ยงเลยมันพออยู่ๆมามันอ่านแล้วอ้าวรับแล้วเนี่ย
มันไม่เอาเลย
กู
มันฟ้อง
กูก็เลยส่งปฏิทินให้สองวันแล้ว
มันฟ้องกูให้บอกเขาด้วยว่าไม่รู้จะคุยอะไรดี
ไม่แล้วเขาฟ้องว่าไม่ให้ส่งปฏิทินนะ
ไม่ได้ฟ้องเพราะมึงไม่ได้เอาคำตอบนี่ ทำอะไรยังไม่นอนอีกเหรอ
ไม่กูแค่รับ กูแค่จะให้รับเป็นเที่ยงกูยังไม่กล้าเลย
นี่ทั่วไป ไอ้บ้าแล้วนี่โมโหกูอีกก็อีกดา